สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำกะทิแตงไทยเนาะนี่นะคะ เขาแตกแล้วนะเพื่อนๆหอมหอม ซื้อมาหลายวันแล้วนี่ เดี๋ยวเราก็จะผ่าแล้วก็ควักไส้ออกเนาะหรือว่าควักเม็ดออกนะคะ สุกแล้ว นี่นะคะ แตงไทยก็จะงอมงอมเนาะ งอมงอมตะบานเรียกบอกงอมงอมเพราะว่าเขาสุกแล้วเนาะ เราก็จะ เอาเม็ดออก เราจะทำสักนิดนึงเนาะแค่ ไม่เยอะนะคะ ก็จะผ่าอย่างงี้เนาะ ทำเป็นชิ้นชิ้น ทำเป็นชิ้นชิ้น ชิ้นพอคำเนาะ นี่นะคะเราก็จะทำจนเสร็จเลยเนาะนี่ทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้เราก็จะปอกเอา เปลือกออก อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ทำน้ำกะทินะคะเพื่อนๆนี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ส่วนน้ำกะทิเราก็ นี่เนาะ น้ำตาล1ถ้วยตวงเนาะไม่เต็มดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะหวานเกินไปเนาะนี่ สักประมาณเศษ1/3เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอากะทิมาใส่เนาะ นี่นะคะเราใช้กะทิกล่องนะคะเพื่อนๆกะทิก็สักประมาณ250 ml นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทิเนาะเดี๋ยวเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ ใส่เกลือไปสักนิดนึง เดี๋ยวเราก็ไปนำไปตั้งไฟ ให้กะทิกับน้ำตาลเขาละลายเนาะ เราก็จะนำกะทิ กับน้ำตาลมาตั้งไฟนะคะ คนๆเนาะ ให้น้ำตาลละลายอันนี้มันก็จะเป็น ไอ หัวกะทิแท้ๆเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเรานี่เราก็เอาน้ำมาใส่สักนิดนึงก็ได้เนาะ เอาน้ำมาเติมสักหน่อย ไม่ต้องให้เดือดนะคะ ใส่น้ำสักนิดนึง นี่นะคะเพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ว่าเราไม่ให้เดือดนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกมันเนาะนี่เขาให้เขาเป็นปุดๆแถวๆนี้เนาะแถวขอบหม้อนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วเราก็ค่อยมากินกับ แตงไทยเนาะ แตงไทยแล้วก็ใส่น้ำแข็งไป เย็นๆนะคะ นี่นะคะ น้ำกะทิเราก็เดือดแล้วเนาะเราก็จะพอได้แล้วเนาะ นี่เห็นไหม เดือดแล้วป๊อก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  เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราก็จะนำไปกินกับ แตงไทยที่เราเตรียมไว้เนาะ เห็นเนาะน้ำกะทิเราก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัก ใส่ นี่เนาะ กินกับ นี่นะคะ กินกับแตงไทยเนาะ นะคะ ใส่น้ำแข็ง คนนะคะ นี่ ดู หวานเย็น หอม ชิม อร่อยค่ะเพื่อนๆไม่หวานมากเนาะ มัน หอมแตงไทย นี่นะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันนะคะง่ายๆเนาะ กินคลายร้อนนะคะเพื่อนๆนี่อร่อยค่ะ หอมแตงไทย เย็นชื่นใจนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ